สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็มาชมคลิป อีกคลิปหนึ่งนะ เดินจากหน่วยนะเดินรหัส ไปห้าตัวนะเดินเดินรหัสนี่คำว่าเดินรหัสก็คือเดินทีละสามนั่นเองนะ เดินไปห้าตัว สามหกเก้าสองสามหกเก้าสองห้านี่ แล้วก็มาจับห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สามหกเก้าเก้าสองห้า จะมีที่จับหน่วยสิบอยู่ในนั้นนะหน่วยสิบ สูตรนี้ก็แม่นเหมือนกันนะ อ่ะตามชมครับผม จะแม่นยำไหมก็ตามชมนะ เดี๋ยวจะ ระบายสีให้พร้อม ถามปลายปากกานะ ตามปลายปากกาเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะตามชมเลยนะ เราก็มาฟังคำเตือนกันซะก่อนนะครับผมตามกติกา ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยให้ชมนะฮะนานเห็นไหม พอถ่ายทำปุ๊บ ล่มมันก็มาเลยนะอยู่กลางทุ่ง อ่าพอเห็นนะจะใช้ปากกา ธรรมดาสี เห็นไหมเห็นไหม หรือจะให้ขยายให้ อ่าขยายนิดหน่อยนะ เราใช้หลักหน่วยนะเดินนะ คิดมาทางนี้หน่อยนะครับผมหลักหน่วยสามนี่เดิน สามหกเก้าสองห้า อ่า หลักสิบจะต้องมานะ หกกับเก้าจะต้องมาเขียนไว้ตรงนี้นะ ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด หลักหน่วยนะ จะต้องมาที่ ห้าแปดแล้วก็สี่เจ็ดนะ เขียนไว้อีกจะจะเจอหลักร้อยนะ เจ็ดศูนย์สามหกเก้า หลักร้อยจะต้องมาที่ศูนย์กับสามนะ เก้าสองห้าแปดหนึ่ง สองห้านะ เขียนมาทางนี้จะเจอหลักหน่วยอีกครั้งหนึ่งนะคือสองห้า จะลงสีให้นะ ตามต่อนะ จะระบายสีให้อ่าตรงนี้นะหกเก้านะมาหลักสิบ ห้าแปด สี่เจ็ดมาที่หลักหน่วยนะ ศูนย์สามมาที่หลักร้อยนะ เก้าสองห้า มาที่หลักหน่วยอีกครั้งหนึ่งนะ เราจะสังเกตเห็นว่าหน่วยมีสองครั้งนะห้าแปดสี่เจ็ดทั้งนี้สองห้านะชนกันที่ห้าเมตรเดียวนะ ส่วนที่เราจะ จับมานะ เป็นเลขเจ็ดตัวแต่ชนห้าสองครั้งเป็นแปดตัว เอาตรงนี้มานะ พอเราเอามาเขียนเรียงกันสมัยนะเป็น เขียนสมัยเป็น วันนี้นะครับผม เขียนเรียงกันอย่างนี้นะหก ห้าศูนย์สอง หกห้าศูนย์สอง เก้าแปดสามห้า เราซิกแซกเลขใส่กันนะ ก็จะมาทำนองนี้นะ หลักร้อยตรงนี้ศูนย์สามหลักร้อยนะยืนตรงนี้นะร้อย เดี๋ยวเราจะมาจับ ตรงนี้นะพร้อมกัน หลักสิบหกเก้านะสออยู่ยืนตรงนี้นะสอสอ ร้อยห้าแปดหน่วยนอตรงนี้นะ สองห้า ตรงนี้มาหลักหน่วยอีกทีหนึ่งนอ หน่วยนอห้านะ อ่าถ้าตรงนี้จับนะ มาตรงนี้ก็ศูนย์ห้าเลยนะลงหน่วยพอดีเห็นไหมศูนย์ห้า ลงตัวนะ ศูนย์ห้า แต่หลักหลักร้อยมันไม่ตรงเอ้ยหลักสิบไม่ตรงนะเก้าหกอยู่ เราไปดูเก้าไปที่หน่วยห้าอ้าวเก้าห้า เก้าห้าพอดีเลย หกแปด ศูนย์แปดไม่ตรงนะศูนย์แปด ตรงแต่หก สามห้าตรงหลักร้อยนะฮะ ถ้ามันตรงจริงๆนะมันก็จะตรงแค่เก้าห้า กับหกแปดนะฮะ หลักร้อยก็ ศูนย์กับสามนะฮะ ศูนย์เก้าห้าสามเก้าห้า ศูนย์หกแปด สามหกแปดนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะถ้าเราย้ายมาฝั่งงวดนี้นะ เราก็จะมาเขียนลองดูนะครับผม เก้าสองห้าแปดหนึ่ง อ้าวเขียนผิด เอาเอาหลักห้านะหลักหน่วยห้านะ เขียนผิดนะเราเริ่มที่ห้านะอ่าเก้ากับสองเราตัดออก ตัดออกนะเริ่มที่ห้าห้า แปดหนึ่งสี่เจ็ด ห้าหลักสิบ คือแปดกับหนึ่งนะ แปดกับหนึ่งมาสิบ เจ็ด ศูนย์สามหกเก้า หลักหน่วยนะเจ็ดศูนย์กับหกเก้านะฮะ หลักหน่วยอ่ะต่อไปหลักร้อย เก้าสองห้าแปดหนึ่ง สองกับห้านะร้อย ต่อไปหลักหน่วยอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สาม สี่กับเจ็ดนะหน่วย สี่กับเจ็ด ตัวชนมานะมาชนเจ็ดศูนย์หกเก้าสี่เจ็ดอ่ะชน ชนเม็ดเดียวที่เจ็ดนะ เราลองมาจับดูนะ อ่าจะระบายสีให้หลักสิบนะแปดหนึ่งจากตรงนี้นะ หลักหน่วยเจ็ดศูนย์หกเก้าจากตรงนี้นะหน่วย สองห้าหลักหน่วยอีกครั้งเออหลักร้อยนะอันนี้สองห้า หลักสิบสี่เจ็ด ชนกันเม็ดเดียวที่เจ็ด อ่ะเราลองมาเขียนลองดูนะ เขียนว่า ตัวเลขจะแมทกันที่ตัวไหน จากสูตรนี้นะอ่า แมทกันนะจับเรียกมาเรียงกันเลยนะ แปดเจ็ดสองสี่นะครับผม แมท แปดเจ็ดสองสี่ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด เป็นเลขที่มาครบนะฮะ หลักสิบนะแปดกับหนึ่งลงมานี่นะฮะเจ็ดกับศูนย์ หลักหน่วยนอนะ หลัก ร้อยรอ สองกับห้า หลักหน่วยสี่กับเจ็ด นออ่าอีกทีหนึ่งนะ จับลองดูนะจะได้กี่ตัว ถ้าเจ็ดมาหน่วยตรงนี้นะ มีหนึ่งเจ็ดนะที่จะมาหากันง่ายๆนะ หนึ่งเจ็ดสามตัวมาที่ห้าหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดอ้าวหนึ่งเจ็ดมาแรง หกกับเก้าขาดปุ๊ดไม่มีเลยนะอยู่ในนี้ ถ้าศูนย์มานะ ศูนย์เป็นหน่วยนะแปดศูนย์ อ้าวมาอีกแล้วแปดศูนย์นะ ได้สองแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ได้ไหม สองแปดศูนย์กับห้าแปดศูนย์ แปดศูนย์แปดศูนย์ อ่ะจับได้แค่นี้นะ หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์นะห้าหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดห้าแปดศูนย์ แล้วก็สองแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์แรงนะ อ่ะเรารอผลกันตรงนี้นะจะมาไหม แปดหกแปดเจ็ดขาดไว้เลยนะ หน่วยเจ็ดอ่ะแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดเจ็ดตรงนี้มาได้ไหมนี่นี่แปดเจ็ด แปดเจ็ด สองแปดเจ็ดนะอีกตัวหนึ่ง ห้าแปดเจ็ด เพิ่มให้อีกนะ แปดเจ็ดตัวนี้ใกล้เคียงแล้วแปดหกนะให้ระวังจงดีนะมาได้เหมือนกันนะอย่าเผลอ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากเท่านี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว